คุณผู้ชมวันนี้ผมได้ SMS ครับ นี่เลยหน้าตาแบบนี้นะครับ สองร้อย บาทได้ความเร็ว แปด เมกะบิตกันเลยนะ ราคารวมภาษีแล้วอีกต่างหากด้วย โอ้โห สุดยอดไปเลยนะครับ ตัวนี้น่าสนใจทีเดียวนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะกลับบ้านเนี่ย จะรีบกลับบ้านเลยนะครับ ไปสมัครให้คุณผู้ชมได้เห็นหน้าตา SMS กันนะครับว่าเป็นอย่างไรนะ โอเค เดี๋ยวกลับบ้านก่อน แล้วจะไปจัดให้ดูครับ ก็มาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วครับ นี่ผมก็จะให้ดู SMS นะครับนี่เขาส่งมาเมื่อวานซืนนะครับ เมื่อวานซืนนะ ก็แต่ตอนนี้ยังสมัครได้อยู่ครับ เพราะว่าผมลองกดเลขรหัสดูแล้ว เออฮะสมัครแพ็กเกจไม่ได้เนื่องจากยอดเงินไม่พอนะครับ เดี๋ยวเรามาเติมเงินกันนะครับ ให้ดู SMS จังๆกันก่อนนะ เฉพาะคุณเท่านั้นนะครับ แพ็กเน็ตไม่อั้นลดไม่ลดสปีด แปด เมกนะครับ ใช้ได้ สามสิบ วัน ต่ออายุอัตโนมัติ สองร้อย บาท เท่านั้นรวมภาษีแล้ว กดดอกจันตองสองดอกจันหนึ่งสองสี่เหลี่ยมนะครับเขาให้รายละเอียดมาแค่นี้เองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเต็มๆตอนสมัครกันดีกว่านะ โอเค ตอนนี้ผมยังไม่ได้เติมเงินนะครับ แต่อยากจะบอกทุกๆคนเอาไว้ก่อนนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมได้ SMS แบบที่ผมได้แบบนี้นะครับ แล้วมันมีแพ็กเกจเก่าอยู่อ่ะทำยังไงดีนะครับก่อนอื่นก็ต้องยกเลิกก่อนนะครับ ยกเลิกก่อน แต่คุณผู้ชมต้องตรวจเช็คก่อนนะว่าเอ่อ SMS ที่คุณผู้ชมเนี่ยได้มามาสมัครได้ชัวร์หรือเปล่านะ ดอกจันตองสองนะครับ ดอกจันหนึ่งสองสี่เหลี่ยมนะครับ นี่ดอกจันตองสองที่เขาให้รหัสมานะครับ ก็ลองตรวจสอบดูก่อนนะครับ ด้วยการกดเข้าไปนะครับ โดยที่ยังไม่ต้องเติมเงินนะ เดี๋ยวก็รอ SMS ครับ นี่ครับเขาจะบอกแบบนี้นะ สมัครแพ็กเกจไม่ได้เนื่องจากคุณมีเงินไม่พอ ก็แสดงว่าสมัครได้นะครับ ฉะนั้นคุณผู้ชมก็ต้องรีบเติมเงินเลยนะครับ แต่ก่อนจะเติมเงินเนี่ยให้คุณผู้ชมทำแบบนี้นะครับ นั่นก็คือ โทรยกเลิก SMS นะครับ ก็เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราเติมเงินเข้าไป สองร้อย บาทเนี่ยปั๊บใช่ไหมมันจะไปหัก SMS กินตังที่เรามีนั่นเองนะครับทำให้เฮ้ย ไหนบอกว่า สองร้อย บาท พอเติมเงินเข้าไปเอ๊ะสมัครไม่ได้เลย ไหนบอกว่า สองร้อย บาท ฉะนั้นเราต้องกดดอกจันหนึ่งสามเจ็ดแล้วก็โทรออกครับ ไม่มีสี่เหลี่ยมนะ โทรออกได้เลยครับเออคลิปนี้ไม่มีเลขรหัสนะครับ ให้คุณผู้ชมดูไปเรื่อยๆนะ
เติมเงินโดยกดดอกจันแปดสองเจ็ดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกค่ะ
อืม
คุณมียอดค่าโทรคงเหลือ หก สตางค์ ดอกจันหนึ่งสามเจ็ดบริการยกเลิกรับ SMS ที่ถูกคิดเงินฟรีค่ะ For English please press nine ยกเลิกข้อความประชาสัมพันธ์ที่ไม่ได้ส่งจาก True Corp กดหนึ่งยกเลิกข้อความที่ถูกคิดค่าบริการกดสอง
กดสองได้เลยครับ
ตรวจสอบข้อความที่ถูกคิดค่ายกเลิกข้อความบางบริการกดหนึ่งยกเลิกข้อความทั้งหมดกดสอง
กดสองได้เลยครับ
ระบบตรวจสอบหมายเลขของท่าน ไม่พบข้อความที่ถูกคิดค่าบริการค่ะขอบคุณที่ใช้บริการสวัสดีค่ะ
อ่า ถ้าไม่มี SMS นะครับที่คิดค่าบริการ SMS ก็จะเอ่อหน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับอ่าเขาก็จะส่งมาแบบนี้นะว่าระบบไม่พบข้อมูลนะครับก็แสดงว่าเราอ่ะไม่มี SMS กินตังใดๆนะขั้นตอนที่สองก็ให้กดดอกจันหนึ่งเก้าศูนย์ดอกจันหนึ่งสี่เหลี่ยมนะครับเพื่อยกเลิก แพ็กเกจที่เรามีอยู่ปัจจุบันนั่นเองนะครับเพื่อเตรียมตัวไปสมัครแพ็กเกจใหม่นั่นเองครับก็กดไปเลยนะครับตอนนี้ผมมีเอ่อสี่เมกะบิตอยู่นะครับ อ่านี่ครับ ยกเลิกเอ่อสามร้อยเมกะไบต์นะครับที่ผมยืมมาเพราะว่าเน็ตผมหมดแล้วแล้วก็ยกเลิก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เค สามสิบ วันนะครับอ่ะอันนี้คือเน็ตที่มันมีอยู่นะครับผมยกยกเลิกเรียบร้อยแล้วนะครับมันติดฟับสี่เมกะบิตของผมมันติดฟับนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เค พอยกเลิกเสร็จแล้วเนี่ยคุณผู้ชมอย่าลืมปิด cellular ด้วยนะครับหรือว่าปิดก่อนก็ได้นะครับหรือว่าปิดก่อนไปก็ได้นะขั้นตอนสุดท้ายครับก็ให้กดตัวนี้ครับดอกจันเก้าศูนย์หนึ่งดอกจันศูนย์สี่เหลี่ยมนะครับนี่ดอกจันเก้าศูนย์หนึ่งดอกจันศูนย์สี่เหลี่ยมครับต้องกดตัวนี้ตัวสุดท้ายนะครับเพื่อให้มันยกเลิกแพ็กเกจที่มันจะค้างๆอยู่นะครับเผื่อมีนะเผื่อมีนะครับก็ให้กดไปเลยนะครับอันนี้คือการยกเลิกที่ถูกต้องนะครับสามขั้นตอนนี่ครับหมายเลขนี้ไม่มีนะครับโอเคยกเลิกสามขั้นตอนนี้นะครับแล้วก็ทำการเติมเงินได้เลยนะครับเติมเงินเรียบร้อยครับสองร้อยบาทรอรับ SMS ครับนี่คุณได้แปด True Point ครับโอ้โหได้ True Point สะสมด้วยคุณได้เติมเงินสองร้อยบาทถ้าคุณผู้ชมใช้ซิมโซเชียลนะครับคุณผู้ชมก็จะได้รับฟรี Facebook Line Instagram ด้วยนะครับนี่ความเร็วสี่เมกะบิตสามสิบวันนะครับแต่ว่า ของผมเนี่ยมันเป็นแบบไม่อั้นไม่จำกัดไม่ลดสปีดนะเออเดี๋ยวรอบหน้าผมจะเปลี่ยนเป็นซิมฮัลโหลก็แล้วกันนะเพราะว่า Facebook Line เนี่ยเขาเออเนี่ยครับจำกัดความเร็วไว้แค่สี่เมกเท่านั้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเป็นเน็ตแบบจำกัดปริมาณนะครับจำกัดปริมาณนะใช้ซิมโซเชียลอ่ะดีที่สุดเลยเพราะเราเติมเงินไปหนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อยเนี่ยมันจะได้เล่น Facebook Line ไอ จี ไม่อั้นนั่นเองนะครับและจะทำให้ Data ที่เรามีเนี่ยสามสิบกิกห้าสิบกิกเนี่ยมันประหยัดมากขึ้นนั่นเองนะครับโอเคก็มาสมัครกันเลยดีกว่านะครับดอกจัน สองสองสองดอกจันหนึ่งสองสี่เหลี่ยมนะครับมาดู SMS กันนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไงนะกดเลยจึกนี่ครับ คุณอารอรับ SMS ครับ ดูใกล้ๆกันเลย มาแล้วครับเรียบร้อยได้แล้วนะเย้ มาดู SMS กันครับเขาก็จะบอกแบบนี้ครับคุณผู้ชมแพ็กเกจเน็ตไม่อั้นแปดเมกะบิตนะครับสามสิบวันต่ออายุอัตโนมัติใช้งานได้ถึงวันที่แปดเดือนหนึ่ง สองพันยี่สิบหกนะครับแต่ข้อเสียนะครับของแพ็กเกจตัวนี้นะครับที่ได้ SMS มาเนี่ย ไม่มี Wi-Fi นะคุณผู้ชมนะไม่ได้ Wi-Fi นะน่าเสียดายเหมือนกันนะแล้วก็ไม่มีค่าโทรนะคุณผู้ชมนะเออไม่มี Wi-Fi ไม่มีค่าโทรนะครับแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าเอ่อถ้าคุณถ้าคุณผู้ชมใช้ ซิมฮัลโหลนะครับ หรือว่าซิมโซเชียลอย่างที่ผมใช้อยู่นะครับ เอ่อเขาก็จะให้ Wi-Fi ฟรีมาอยู่แล้ว ทุกครั้งที่เติมเงินครบเงื่อนไขนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะ เออ ถ้าเติมเงินครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทปั๊บ เราจะได้ Wi-Fi ฟรีมาใช้อยู่แล้วครับ อันนี้ก็ไม่ซีเรียส อันนี้ก็ไม่มีค่าโทรใช่ไหมค่อยไปสมัครแยกเอาครับ อย่าลืมสังเกต SMS กันนะครับ ถ้ามันดีเนี่ยคุณผู้ชมก็จัดแบบที่ผมจัดเลยนะ สองร้อย บาทเอง โอ้โห ถือว่าคุ้มมากๆนะ มันได้ไม่อั้นไม่จำกัดเลย ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ค่าโทรก็ตามทีเถอะไม่เป็นไรนะครับ ขอให้มันไม่อั้นก็พอนะ อืม แล้วเดี๋ยวนี้เน็ตแบบไม่อั้นเนี่ยมันก็จะมาในผ่านทาง SMS แบบนี้นะครับ แล้วก็อีกแบบนึงก็คือมาทาง True iService นะครับ ผ่านแอปพลิเคชันของเขานั่นเอง มันคอยสังเกตเอาไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับ ทั้ง สอง ช่องทางนี้นะ ทาง SMS กับทางแอปพลิเคชันนะครับ คลิปนี้ก็มาบอกกันนะครับ ให้สังเกต SMS เอาไว้นะ จะได้ SMS ดีๆ แบบนี้แบบที่ผมได้ละครับสวัสดีจ้ะ บ๊ายบาย กิ้วกิ้ว